คำเตือน คลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เด็กๆไม่ควรรับชมเพราะอาจมีเนื้อหาที่รุนแรง โอเค
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็อยู่กับเราเช่นเคยนะกับเกมโรมากันอีกแล้วครับวันนี้ก็ มาเล่นกันดูนะครับผมเพื่อจะไปเล่นกับ แบบ มั่วๆอีกครั้งนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาหางบไปเล่นเบ็ด150กันอีกทีหนึ่งนะครับผมมาดูว่าเราจะประสบความสำเร็จกันหรือเปล่านะครับผมกับเกมนี้นะ ไปครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับผมโอ้โหเปิดแรกเกือบ5แถวเว้ย โอเค มาครับเข้า2 combo แล้ว โอเค3ครับ โอ้โหแรกๆมาอย่างดีเลย หลังๆมาขอให้ดีแบบแรกๆเด้อ combo แบบนี้เด้อ มาเปิดต่อเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปเล่นที่15เลยครับผม ไปครับ เปิดมาครับ5แถว3แถวครับ โอ้โหขวานช่องแรก มาครับ2 combo แล้วโอ้โหขวานช่องแรก สวยครับมา โล่โอ้โห free spin มาพร้อม big win ครับโอเค มาลุ้น free spin กันอีกครับ ไปสิรออะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห free spin เงียบมาก อย่างงี้แหละมาครับ โอเค โอ้โห ลุ้นต่อเลยไม่รอครับ ไปต่อเลยละกันนะณจุดนี้มาแล้ว2 combo 3แล้วจ้า โอเค โอ้โหรอบนี้เงียบ มาครับ3แถวเบาๆ โอเค มาแล้ว3 combo นะตอนนี้เข้าแล้ว3โอ้ย free spin มาอีกแล้ว โอ้โหสวยครับ free spin อีกแล้วครับผม4รอบ มา <coughs> ไอ้ free spin มารัวๆแบบนี้ก็ดีดิวะมาครับ1 combo แล้วโอ้โหไม่มีต่อเลย โอเค3แถว รู้สึกว่ารอบนี้จะเบานะ จริงๆรอบนี้ไม่ค่อยมาเว้ย โอเคครับไม่เป็นไรครับมาลุ้นต่อ โอเคตอนนี้มา2ละ โอเคได้แค่2ครับรอบนี้ นึกว่าจะ free spin อีก โอเค3แถว4แถวมาครับ โอ้โหขาดขวานช่องแรก เสียดายขวานช่องแรกไม่มา โอเคครับตอนนี้มาแล้วครับ2ครับ โอเค3ละ3 combo ละ โอเค เกือบ free spin แล้วถ้าหมุนช่องแรกมานะ โอเคโอ้โหโบนัสเมื่อกี้ มาแต่ไม่ตรงลายไป มาไม่ถึงกันอะ โอเคครับจัดไปแล้วครับ2มา1ครับ โอ้รอบนี้เงียบโอเค มาแล้ว2 combo ครับ2 combo อีกแล้วโอ้ย2 combo อีกแล้ว มันจะมามากกว่านี้ไหมเนี่ย มันเงียบแล้วอะ ต่อเลยแล้วกันนะ ชึบ ขวานมาเอ้ยไม่ใช่จะบอกว่าโล่นะโอ้โหขวานมาจริงๆด้วย จะบอกว่าโล่มานะเอ้ยได้แล้วครับเต็มหน้าไปเลยดิ ก็เต็มหน้าไปเลยดิครับรอบนี้เรา โอ้โห ตามหาตั้งนาน เดี๋ยวดูอีกสักพักหนึ่งแล้วกันครับโอ้โห กว่าจะได้แต่ว่ามาแบบเบาๆนะ แต่เราได้เต็มหน้ามาแล้วครับ ทีนี้เหลือวาย5แถวครับที่เรายังไม่ไขว่คว้ายังไม่ได้นะ เราได้ทุกอย่างแล้วเหลือแต่วาย5แถวครับตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวดูอีกสักพักครับอีก10รอบสุดท้ายแล้วกันนะ มา พอเราตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายปลายทางที่เราคาดหวังไว้ครับ เฮ้ยได้เต็มหน้ามาแล้วเว้ยเหลือวาย5แถวนะทีนี้รอวาย5แถวก่อน เมื่อไหร่จะมาให้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอ้ยลุ้นแจกกันมาโอ้โหไม่มาครับ อีก5รอบครับมา ลุ้นกัน โอเคโอ้โหถ้าเลิกตอนเต็มหน้ามานี่ก็ได้ประมาณ800แล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเราได้มา600เนาะก็เราได้มากำไรมา300กว่าๆก็โอเคละ โอเคครับก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จไปเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหได้เต็มหน้ามาแล้วเว้ยโอ้โห คือผมตามหาตั้งนานนะเต็มหน้าเนี่ยกว่าจะได้มานะผมโอเคครับส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปกันด้วยครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับคลิปอาจจะสั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะผมไปต่อกวนไม่มาอีกแบบนี้นะครับผม ก็ยุติการเล่นเพียงเท่านี้เลยแล้วกันครับไปแล้วครับ